ท่านสุรินันท์ เมื่อนี้นะครับพี่น้องนะครับมาหลายนะครับมา ร่วมพลังศรัทธากันนะครับที่ วัดหนองตูมของเฮานี่นะครับหลายผู้หลายคนหลายท่านนะครับเพราะว่าจะเป็นท่านด้านฝ่ายเจ้าภาพ โรงทานนะครับทั้งนะครับไปนะครับนักการเมืองท้องถิ่นนะครับเพราะว่าจะเป็นทั้งนะครับเทศบาลตำบลหนองตูมนะครับท่านนายกรองนายกที่ปรึกษานายกนะครับเพราะว่าจะเป็นท่านด้านเลขานายกนะครับตลอดทั้งสมาชิกเทศบาลหนองตูมนะครับทั้งสองเขตทุกคนทุกท่านนะครับขอบคุณขอบคุณเป็นอย่างสูงนะครับสำหรับทาง เทศบาลตำบลหนองตูมนะครับของเฮานะครับที่ได้เอื้ออำนวยความสะดวกนะครับทั้งด้านน้ำนะครับบริสุทธิ์นะครับได้มาประสมปูนเทพพระประธานองค์ใหญ่พระพุทธรูปองค์ใหญ่นะครับ ท่านสุรินันท์ครับ นับว่าเป็นมหากุศลอย่างยิ่งใหญ่
ครับนับว่าเป็นมหามงคลอันยิ่งใหญ่นะครับที่มีโอกาสได้มาร่วมสร้างพระพุทธรูปองค์ใหญ่ประจำมณฑลพิธีบ้านหนองตูมได้มื้อนี้
ครับเป็นที่ยึดเหนี่ยวจิตใจนะครับของพวกเข้านะครับปวงชนคนพุทธทั้งหลาย
ครับ
และก็เป็นที่สักการะกราบไหว้นะครับเป็นสิ่งศักดิ์สิทธิ์คู่บ้านคู่เมือง นะครับโอกาสนี้นะครับพี่ๆน้องๆนะครับทุกสารทิศท่านสุรนันท์อธินันท์
ครับผมคิดว่าร้อยปีที่ผ่านมาก็คงไม่มีนะครับอันนี้ก็คงจะมีร้อยปีที่ผ่านไปก็คงจะยังอยู่นั่นก็คือองค์พระพุทธรูปศักดิ์สิทธิ์ของมณฑลพิธีวัดบ้านหนองตูมของเราในวันนี้นะครับ
ครับซึ่งเป็นลูกเหมือนเป็นตัวแทนแห่งองค์พระสัมมาสัมพุทธเจ้า
ครับหลายท่านก็อาจจะได้พูดว่าอีกร้อยปีข้างหน้าเราก็เคยได้มาสร้างพระพุทธรูปองค์นี้ที่นี่ในวันนี้เวลานี้นะครับก็ขอเรียนเชิญทุกๆท่านด้วย
ครับ